คิดถึงใครอะคะคิดถึงตัวเองละกันต้องทำทุกวันพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเดี๋ยว เพชรบุรีเป็นเป็นแหล่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะในใกล้ๆงานของเราเนี่ยก็จะมีหาดชะอำหาดปึกเตียนก็มีอุทยานแก่งกระจานนะคะแล้วก็พาครอบครัวไปก็ได้ไปกับเพื่อนๆก็ดีเราก็ถือโอกาสไปโจ๊ะหมู่กันด้วยให้คุณพ่อคุณแม่เพลียในช่วงกลางวันและกลางคืนเราก็แอบมาโจ๊ะกัน ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนญาติญาติพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่นะคะงานนี้ไม่จำกัดอายุนะมามันกันได้เลยเพราะเป็นมหกรรมโจ๊ะหมู่เพราะว่ามีศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมกันโจ๊ะนะจ๊ะ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ เจ็ด สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะที่แก่งกระจานคันทรีคลับจังหวัดเพชรบุรีอย่าลืมมาโจ๊ะกันนะคะ